สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชายลำเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศช่วง6 โมงแลงครับ โอ้ คน ท่านมากินข้าวแลง แม่เรามากินข้าวแลง โอ้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นหนาวๆ
เลย ขอพี่น้องชาวเอทีนะครับ ขอเชิญหน้าประตูทางเข้านะครับผม
พี่น้องพาไปเบิ่งกันบรรยากาศ ดีจ้า
บ่มียังไงสาดเติดอยู่น่ะ
เอ้า
โอ้ยบักลาห้าก็ตีกันมึงออกมาได้ตัวนี้ว่าสิข้าหอดย่ายพุ่นติ ออกได้ประตูเดียวครับ เด้โอ้เอามันปานนั้นเหรอลูกล่ะ
โอ้คนเยอะมากเลยข้างหน้า เออ ออกใส่บัตรนี่
เอาออกได้อยุติ
โอ้ไปซักผ้าเปล่า
หอบแม้
ปลาหนอน จัดให้ ปาด ร้านค้าเยอะมาก อ้าว ใช่มานะหรือเปล่านี่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ดำค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมานะไม่แก่
โอ
ไม่ดำ
้
มานะไม่แก่
ค่ะ
อันนี้แก่แล้วไม่ใช่มานะ
แก่
ยาก
<coughs>
โอ้ หนีมาไกลปานใดก็มาพ้อเนาะ
โอ้มันหนีบ่ไกลดอกนี่
เอาอีพ่อเขาก็ปิดกรงลัดเฮาแล้ว
จาก อ้าวสวัสดีคุณปี
สวัสดีค่ะ
ปีสบายดีเนาะ
<laughs> บ่สบายเลยมื้อนี้ถือด่าตัว
เป็นยัง ฮะ
มื้อนี้เขาด่าตัว
ไฟด่า
เขาด่าว่าอีภาคนี่บ่ขายบัตรว่าซั่นเขาว่าบ่ปักหมุด
พี่ภาคเลย อ๋อ
เออ เออ
เอามันปักได้เฉพาะไอโฟน
iPhone นั่นล่ะ
ปักได้เฉพาะ iPhone
หนูก็เลยว่าจำเป็นบ่นี่ต้องไปอธิบายให้เจ้ารู้ก็เลยว่าจั่งซี้
ปักได้เฉพาะ iPhone
เออ ปะโธ่
เออ
มาถูกด่าคัก
มันส่งได้เฉพาะ
ใช
iPhone เหมือนกั่น
อืม
เพิ่นบ่เข้าใจแจ้งให้พี่น้องเด้อถ้าช่องใครที่ไม่ปักขายตั๋วนั้น
อืม ถ้าบ่มีถ่ายคลิป
มันต้อง iPhone
อยากได้สักเครื่อง เออ
เอา
<laughs>
ให้พี่น้องเข้าใจตาม่นี้
ปะโธ
อ่ะ พาพี่น้องย่างเลาะ คนเป็นตาหลายครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ คอยฝึกเตือนเดี๋ยวคอยสิมาสื่ออยู่ เอาเฮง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 ปังปัง เพิ่มสินไส้กรอกอีสานทอดกรอบ30 40 50 60แล้วแต่สิซื้อครับพี่น้อง เอามาแก้วหนึ่งกาแฟเย็นเด้อเดี๋ยวเอามายังมาเอา ใครง่วงนอนใคร ของไม่ขึ้น ใครอยากลองของ กาแฟสด กินแล้วของขึ้น เดี๋ยวมาเอาเด้อกาแฟเย็น โอ้ขอนุวานุกดไก่ตัวนี้ บรรยากาศหน้างานนะครับ โอ้ โอ้ปลาหมึกนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น อันนี้หน้างานนะครับ ขายดีนะครับ การใช้พาเลาะ เราก็ ต่อไปก็จะขับเองนะครับรถ ลองขับเองดูก่อนนะครับโอ้ อ๋อสวัสดีจ้าเอาอันถนนใหญ่มันก็ใกล้ๆนี่เนาะ นอนหลายกำลังตื่น หนองแวงควง กินอันต้มปลาอยู่ขวดน่ะแซ่บอยู่เลย กินมะฮุงไหมกินแต่มะฮุง เฮ้ย เฮ้ยกลับบ้านไหม กลับบ้านไหมโอ้จับหน่อย <laughs> พี่น้องครับมาหมวนโอ้คนกำลัง
โอ้ยท่านการชัย
สวัสดีครับผม
แม่เป็น FC
โอ้ขอบคุณหลายๆแม่
เบิ่งตั้งแต่คลิปแรกจนฮอดตอนนี้
<laughs> โอ้ขอบคุณขอบคุณครับ
เบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
มีหยังสิเว้าให้กับเอซี่นี่เอา
โอ้ยแม่บอก
<laughs> เออเอา
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พ่อได้อะไรกิน
โอ้ยพ่อกินอ่านอยู่ครัวพุ่นแหละ โอ้ข่าวสาร หน้าหนาวใส่ดีได้น่ะเนาะ จังสิแหม แขนยาว เอาเสื้ออหยัง คือสวยอยู่ได้นี่
359ลูก
เสื้อหมีวัน
เสื้ออะไรนะ
เสื้อหมีนี่เด้หมี โอ้อันนี้มันจะเอาเสื้อตัวนี้คือเสื้อตัว
นิวยอร์ก
ใช่ป่ะครับนี่
พอใส่อยู่เลย ห้าแดกดากเหม็นเจ้าของแล้ว <laughs> อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่18 9 โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่18เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่24 9 โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ศิลปิน5คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากว่าพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาทเหลือ999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือ109 บาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิง3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือใน1ลิงในราคา290 บาทครับ290 บาทแต่ว่าสันมือต่อมือ109 บาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจาก100จาก 1,348 บาทเหลือเพียง999 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ